วอลเลย์บอลสร้างสถิติใหม่ของกระแสผู้ชมในศึก FIVB วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทยค่ะ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก FIVB 2025 ซึ่งเป็นครั้งแรกที่จะเริ่มจัดทุก 2 ปี และการขยายทีมเข้าร่วมถึง 32 ทีมนั้น ได้สร้างสถิติสำคัญด้วยกระแสผู้ชมที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนใน 3 ตลาดหลักของโลก ได้แก่ จีน อิตาลี และตุรกีค่ะ ในประเทศจีน วอลเลย์บอลก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดทั้งประวัติศาสตร์ ด้วยยอดผู้ชมกว่า 1.1 พันล้านครั้ง ผ่านทั้งแพลตฟอร์มการถ่ายทอดสดและดิจิทัล มีแฟนกีฬาเกินกว่า 500 ล้านคนติดตามการถ่ายทอดสดทาง CCTV5 ในช่วงไพรม์ไทม์ซึ่งมียอดผู้ชมมากกว่าการแข่งขันรายการใหญ่เช่น บาสเกตบอลชายชิงแชมป์เอเชีย 370 ล้านครั้ง และเทเบิลเทนนิส WTT โยโกฮาม่า 230 ล้านครั้ง นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์กีฬาวอลเลย์บอล ที่วอลเลย์บอลเวิลด์ร่วมมือกับสตรีมเมอร์โต่วอินกว่า 20 คน รวมถึงอดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติจีน เพื่อนำบรรยากาศการแข่งขันส่งตรงถึงแฟน ๆ โดยการทำแคมเปญนี้สร้างยอดผู้ชมเพิ่มอีก 638 ล้านครั้ง เข้าถึงผู้ชมไม่ซ้ำกว่า 140 ล้านคน และสร้างการมีส่วนร่วมเกือบ 31 ล้านครั้ง ถือเป็นมาตรฐานใหม่ของการมีส่วนร่วมด้านกีฬาในจีนค่ะ ในยุโรป การแข่งขันชิงเหรียญทองระหว่างอิตาลีกับตุรกี ดึงดูดผู้ชมเกือบ 4 ล้านคน ทางช่อง RAI1 คิดเป็น 33%ของผู้ชมในขณะนั้น หากไม่นับฟุตบอล การแข่งขันครั้งนี้ ถือเป็นการถ่ายทอดสดกีฬาที่มีผู้ชมมากที่สุดอันดับ 4 ของอิตาลีในปี 2025 รองเพียงรอบชิงชนะเลิศวิมเบิลดันที่มีจานิกซินเนอร์ลงแข่งขัน และวอลเลย์บอลยังคงครองอันดับหนึ่งในชาร์ตการถ่ายทอดสดกีฬาของอิตาลีในเดือนสิงหาคม โดยกวาด 3 อันดับแรก เหนือกว่าบาสเกตบอล กรีฑา และมอเตอร์สปอร์ตค่ะ ในตุรกีศึกชิงแชมป์โลกก็ทำสถิติใหม่เช่นกัน โดยมีแฟนๆ กว่า 4.5 ล้านคน รับชมการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศสดทาง TRT1 ตัวเลขนี้สูงกว่าการถ่ายทอดสดรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทางช่องเดียวกัน ตอกย้ำว่าวอลเลย์บอลเป็นหนึ่งในกีฬาหลักของประเทศค่ะ แพลตฟอร์ม OTT ของวอลเลย์บอลโดอย่าง BBTV ก็สร้างแรงกระเพื่อมเพิ่มเติมด้วยยอดผู้ชมกว่า 7 ล้านครั้งตลอดการแข่งขัน โดยรอบรองชนะเลิศระหว่างอิตาลีกับบราซิล มีผู้ชม 350,000 คน ขณะที่รอบชิงชนะเลิศมีผู้ชม 250,000 คน สะท้อนให้เห็นถึงความนิยมของการถ่ายทอดสดคุณภาพสูง นอกเหนือจากการออกอากาศแบบดั้งเดิมค่ะ